รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เออ ฟังเถิดฟังสักนิด คิดนะ สักหน่อยโอ้ลูกน้อยของแม่แน่นักหนา พระคุณของน้ำนม บ่ม อุราง เติบโตมาด้วยนมแม่แผ่จุน เจือง
ผมก็เป็นลูกแม่อีกคน หนึ่ง ผมก็เป็นลูกแม่ อีกคน หนึ่งที่ทราบซึ้งพระคุณ อันอุ่นเหลือลูกกินหมูกินปลาแม่กินเกลือพระคุณเหลือขนานับกว่าเม็ดทรา
ลูกบางคนตะโกนด่าว่าพ่อแม่
ย
มันบาปแท้มือเท่า ใบตาลใหญ่ ปากจะเท่ารูเข็มช่างนายเพราะบาปร้ายรุนแรงแสลงชัด
บางคนรู้พระคุณ อันอุ่นลึก สร้างเป็นตึกเจดีย์ถวายวัด บางคนจนเหลือแค้นแสนสาหัส ยังใส่บาตรข้าวเปล่าเฝ้า ประจำ
บางคนใกล้จะเป็นสงฆ์องค์พระนั้น แม่เข้าฝันดีใจ ได้ลาบซ้ำ
เดี๋ยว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  ได้หวยเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ได้อะไร
ได้ลาบเนี่ยได้บวชลูกนะถือว่าเป็นลาบเป็นประเสริฐ
โอ้โหนึกว่าได้ก้อยด้วย ได้แต่ลาบอย่างเดียว
โอ้ย
เอาว่าไป
บางคนใกล้ จะเป็นสงฆ์องค์พระนั้น แม่เข้าฝันดีใจ ได้ลาบซ้ำ เห็นผ้าเหลืองเหลืองสด รถพระธรรม ลูกได้นำให้แม่แผ่เมตตา
บวชสักหนึ่งพรรษาเขาว่าสม ได้น้ำนมสามหยด เท่านั้นนา แต่บางคนไม่บวชยังแถมด่า อนิจจาตายเป็นเปรตทุเรศจริง
อย่าดูหมิ่นว่าผู้ผู้มีคุณ แล้วผลบุญจะสนองต้องทุกสิ่ง จะทำมาค้าขายสมใจจริง อย่าประวิงจงนึก ตรึกตรองด
อย่าเป็นคนทรพีไม่ดีหรอกคนเขากรอกด่าแช่งแสดงหู
ู
เทพเจ้าเบื้องบน ท่านย่อมรู้ใครผิดถูกท่านดูอยู่ทุกอย่าง
ใช่ไหม
เออ
มยัง ภันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยัง ภันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยัง ภันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัส
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆัง
นะ อืม
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ
อติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
เริ่ม
ใช่
ตรงนั้นตรง คือ
เริ่ม
เริ่มเริ่ม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิธานิสันนิปติตายะพุทธปริสายะมาตาปิตุคุณกทังภาสิสามิตังคุณาถะสมาคตาตีณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาใน มาตาปิตุคุณกถาพรรณนาคุณแห่งบิดา มารดา แด่พุทธบริษัททั้งหลายโดยสมควรแก่กาลเวลา ด้วยวันนี้ท่านพุทธบริษัทล้วนเป็นผู้มีศรัทธาเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย จึงมีความสนใจในการสดับตรับฟังพระธรรมเทศนา ซึ่งเป็นการแสดงถึงคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยว่า การสดับตรับฟังคำสั่งสอนของพระองค์ท่าน ย่อมได้รับอานิสงส์เป็นอเนกประการ โดยเฉพาะอานิสงส์ที่จะพึงได้พึงเห็นในปัจจุบันทันตาเห็น มีห้าประการคือ หนึ่ง อสุตังสุนาติ คือ ย่อมย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สุตังปริโทสุตังปริโทสุตังปริโยทปติ สิ่งที่ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สาม กังขังวิรติ บรรเทาความสงสัยเสียได้ สี่ สักกจิตตังปสีทติ จิตของผู้ฟังย่อมผ่องแผ้ว ห้า อัตโนจิตตังอุชุกโรติ ทำจิตของตนให้ตรง อานิสงส์ห้าประการนี้จะบังเกิดแก่ผู้ฟังธรรมเทศนา เพราะเหตุนี้การฟังธรรมท่านจึงจัดเป็นสวนานุตริยะ เป็นการฟังอย่างสูงสุด ไม่มีการฟังใดๆจะเสมอเหมือน ควรที่ท่านจะ มิได้หวังจากเจ้าเท่าปลายเข็ม อยากให้เจ้าเปี่ยมเต็มทั่วสมัย ด้วยคุณธรรมนำรอดตลอดไป เพราะความดีจักคุ้มภัยตลอดกาล แม้นั้นอยากให้ลูกมีคุณธรรม คารวะน้อมนำพ่อแม่ อย่าทำตนดื้อรั้นชนะแพ้ น้ำตาพ่อและแม่จะหลั่งนอง ขอเพียงเท่านี้ลูกเอ๋ย เกินเลยไปไหมที่จะสนอง ธรรมะเท่านั้นคุ้มครอง ปกป้องคนดีร่มเย็น แม้เจ้าร้องออดอ้อนไม่ดุดัน ยามเมื่อลูกเจ็บไข้ใจแทบขาด ภาวนาให้แคล้วคลาดจากภัยนั้น อย่ารับทุกข์ของลูกมาผูกพัน อยากกีดกั้นภัยทุกอย่างให้ห่างไกล เมื่อเติบโตขอให้เจ้าเข้าใจซึ้ง เราสองคนผู้ซึ่งอยู่ชิดใกล้ ถึงดุด่าว่าตีใช่อะไร
ให้แบบไปทำ
เข้าใจ
โอเค เออเดี๋ยวที่พูดกลับเด้อ ทาง
ถึงดุด่าว่าตีใช่อะไร ก็เพราะหวังปลูกฝังให้เจ้าได้ดี ลูกอย่าเพิ่งขึงโกรธโทษผิดๆ จงพินิจด้วยปัญญาอย่าหวีหู ที่พ่อแม่รักเจ้าเท่าชีวี เลี้ยงลูกมาจนบัดนี้เพื่ออะไร